อ่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวดงหมามุ้ยกันนะคะ
แถวนี้ดงหมามุ้ยทั้งนั้นเลยนะคะ อ่าเป็นอันตรายมากเลย ถ้าปลิวไปใส่นี่ก็จะคันมาก
เหรียญนั้นมีสองด้านเช่นใด หมามุ้ยของเราก็มีทั้งประโยชน์และโทษเช่นนั้นนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักลักษณะของหมามุ้ยกันก่อนนะคะ ลักษณะของ ลำต้นนะคะ ลำต้นจะมีลักษณะเป็นเถา ดอกเป็นพวง คล้ายกับดอกถั่ว มีสีม่วง ฝักก็คล้ายกับฝักถั่วเช่นกันนะคะ อันนี้ฝักแก่ เมื่อแกะเมล็ดออกมานะคะ ก็ มีลักษณะเป็นเมล็ดสีดำคล้ายกับเมล็ดถั่วเช่นกันนะคะ การรับประทานนะคะ เราเอาเมล็ดสีดำนี้ไปคั่วก่อนนะคะ สำหรับประโยชน์และสรรพคุณนะคะ ก็แก้อาการไข้นะคะ ขับปัสสาวะ บำรุงประสาท และที่ฮือฮากันมากเลยนะคะ เขาบอกว่ากระตุ้นสมรรถภาพทางเพศชายด้วยนะคะ เป็นยาบำรุงกำลัง รักษาอาการไฟไหม้น้ำร้อนลวก แล้วก็โรคพาร์กินสันนะคะ โรคสั่นน่ะ และอีกอย่างนะคะก็คือแก้พิษแมงป่องกัดนะคะ ก็คือนำเมล็ดเนี่ย มาตำนะคะ เมล็ดหมามุ้ยนะคะ มาตำให้เป็นผง แล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อย แล้วนำมาพอกบริเวณที่ถูกกัดนะคะ ข้อควรระวังนะคะ คนที่แพ้พืชตระกูลถั่ว เด็กสตรีมีครรภ์ ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคหัวใจแล้วก็ระบบหลอดเลือดไม่ควรรับประทานนะคะ ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็เป็นวิธีการที่ใช้ตำราโบราณนะคะ ยังไม่มีการอนุญาตจากออ ยอนะคะ ให้นำเมล็ดหมามุ้ยมาเป็นอาหารเสริมนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ